เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ truenas Core นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เครื่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เราจะต้องมีพอร์ตแลนทั้งหมด 2 พอร์ตนะครับ โดยปกติแล้วเครื่องทั่วไปที่เราใช้งานจะใช้เพียงแค่พอร์ตแลนเดียวนะครับ ก็คือ อินเทอร์เน็ตที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับเครือข่ายภายในวงแลนของเรานะครับ แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ของผมจะมีทั้งหมด 2 พอร์ตนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ไดแกรมก่อนนะครับ เรามาดูที่ไดแกรมนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ กรณีที่เราใช้ truenas Core นะครับ อยู่ในวงแลนใดวงแลนหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องการจะใช้งานอีกหนึ่งวงแลนนะครับ โดยที่ 2 วงแลนไม่ได้ทำการ route IP หากันนะครับ เราจะใช้งานร่วมกันได้ไหมนะครับคำตอบนี้นะครับก็คือว่าสามารถใช้งานได้นะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องมีพอร์ตแลนทั้งหมด 2 พอร์ตนะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นนี้นะครับ ที่เครื่อง truenas Core นะครับ จะต่อ network ที่เป็นวง IP วง 10 นะครับ กับ network วง IP 20 นะครับ โดยทั้ง 2 วงนี้นะครับ ไม่ได้ทำการ route IP หากันแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่เครื่อง truenas ผมมี IP อะไรบ้างนะครับ ผมก็จะทำการเซตค่าตามนี้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ที่เครื่อง truenas ของเรานะครับ เราก็มาดูที่ Network นะครับ ที่ขา interface นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมต่อ Network ที่เป็นวง 10 นะครับ กับวง 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คอมพิวเตอร์ที่เราจะเข้าใช้งานนะครับ ผมจะใช้งาน ในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows 10 นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราจะเข้าใช้งาน truenas Core ร่วมกันนะครับ อย่างเช่นเครื่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นวงอินเทอร์เน็ตวง 10 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด command prompt ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู IP เครื่องนี้ก่อนนะครับIP เครื่องนี้นะครับ จะเป็น Network วง 10 นะครับ เดี๋ยวเราจะ ping ไปที่เครื่อง truenas ของแต่ละวงนะครับอย่างเช่นนี้วงนี้นะครับ เป็นวง 10 จะต้องเป็นIP ที่เป็นจุด253 นะครับ ตามที่ผม fix ไว้นะครับ ping 10.10.10 นะครับจุด253 นะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็น NAT ของ Network นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกขาหนึ่งนะครับ มันจะไม่สามารถมองเห็นกันได้นะครับ ก็จะ ping ไปที่ 10.10.20.253 อันนี้ก็คือขา Network ของtruenas Core อีกขาหนึ่งนะครับ Network ที่เป็นวง 20 เราก็ จะไม่สามารถมองเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ในเครื่องนี้นะครับ จะเป็นวง IP 20 นะครับ เดี๋ยวเราเปิด command prompt ขึ้นมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ที่ IP นี้นะครับก็จะเป็น Network วง 20 นะครับ เดี๋ยวเรามา ping ดูในส่วนของ truenas Core กันนะครับ 20.253 นะครับ ก็จะสามารถมองเห็นในส่วนของ truenas ได้นะครับ แต่หากเราจะมองข้ามไปที่เป็น Network วง 10 นะครับ เราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เป็นวง 10 นะครับ .253 นะครับ ก็แสดงว่านะครับทั้ง2 Network นี้นะครับไม่สามารถเชื่อมต่อหากันได้ อย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่เราก็สามารถใช้ truenas Core ร่วมกันได้นะครับ โดยอย่างที่ผมบอกนะครับ เราเชื่อมต่อที่พอร์ต LAN นะครับ Network ใคร Network มันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใช้งานดู truenas Core นะครับของแต่ละ Network ดูนะครับ วงนี้มันเป็นวง 20 นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานเลยนะครับ ผมก็สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วง 10 กันนะครับ ในส่วนของวง 10 นะครับเดี๋ยวเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถเข้าใช้งาน truenas ได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการใช้งาน truenas Core ร่วมกันของ2 Network นะครับ โดยที่ไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกันนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ